KsistersLittleChef
สวัสดีค่ะแคเดนและเฟซบุ๊ก
สวัสดีค่ะคิม LittleChef วันนี้ทำ Mooncake ไส้พิสตาชิโอน้ำผึ้ง มีพิสตาชิโอสับ แป้งข้าวเหนียว
น้ำตาลนี่
honey
เกลือ น้ำ
น้ำมันพืช เน
อิว
ย honey
อ้วเหรอ
นมข้นหวาน แป้งเค้ก แป้งข้าวโพด ไข่แดง
น้ำ
อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์กระดิ่งจริงๆมาทำกันเลยค่ะ
เย้
ชอบชอบมาก ผัดแป้งข้าวเหนียวในกระทะ เปิดไฟอ่อน ผัดให้เป็นสี light brown 5 minutes พักให้เย็นค่ะ ผสมพิสตาชิโอสับกับ แป้งข้าวเหนียวให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำผึ้งน้ำตาลเกลือ น้ำมันพืช ผสมให้เข้ากันค่ะ
โอเค first อันนี้ว่านี้ sticky มาก
Super sticky, but I love honey. ใส่น้ำ1ช้อนโต๊ะผสมให้เข้ากันค่ะ สิ่งมา10ก้อนห้องละ30 กรัมทำให้เป็นกลมๆพักไว้ค่ะ ตีเนยให้ฟูค่ะ ใส่นมข้นหวานกับฮันนี่ลงไปตีให้เข้ากันค่ะ โรยแป้งเค้กกับแป้งข้าวโพดลงไป นวดให้เนียนค่ะ ทาแป้งเค้กที่พื้นโต๊ะแบ่งแป้งเป็น10ก้อนค่ะ เอาแป้งมาห่อไส้ที่เตรียมไว้ ทำให้กลมค่ะ แป้งขนมและแป้งเค้กกดด้วยพิมพ์ในถาดอบค่ะ พรมน้ำที่หน้าขนมเล็กน้อยค่ะ เขาจะอบ180เซลเซียส
10 minutes ค่ะ ไปกันค่ะ
ไป Oh my gosh.
What?
เอาออกจากเตาอบแล้วพักให้เย็นลง10-15 นาทีค่ะ เย้กลิ่นหอมจัง ไข่ทาหน้าผสมไข่แดงกับน้ำให้เข้ากันค่ะ ทาไข่แดงบางๆทั่วหน้าขนมค่ะ เขาจะอบต่ออีก8-10 นาทีค่ะ
ไปกันค่ะ
พักในถาดอบ5 นาทีแล้วพักให้เย็นตะแกรงค่ะ เย้กลิ่นหอมจัง
Yummy!
Yummy!
เว้ยบอกแค่ยาถั่ว ตอน